เอาครับ สวัสดีเบิกทรัพย์ครับผม
สวัสดีจ้า
ค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีอันโอปอเนาะค่ะแล้วก็เจจันจิรา
ครับ
โอปอพารวยเบิกทรัพย์เนาะค่ะกับ FC ทุกๆท่านพ่อแม่พี่น้องเนาะค่ะมื้อนี้มีขวัญใจผู้เฒ่ามาฝากเนาะค่ะคือเก่าคือหลังคือ พักหลังๆนี่สิแม่นในความรู้สึกว่า เพราะว่า ย่าสองนางเพิ่นขึ้นมาหา
โอ้
เพิ่นบ้านโอ้ยนอนบ่ได้3มื้อ4มื้อเนาะมันเป็นอิหยังนอนท่าใดแล้วก็แล้ว ย้ายหมองนอนแล้วก็แล้ว มันนอนบ่ได้แหมบ่ได้แท้บัดสิฝันมาฝันว่าเพิ่นมานั่งเฝ้า ย่าสองนางมานั่งเฝ้ามานั่งหัวอยู่ข้างที่นอน เพิ่นว่าโอ้ยมึงอยากถือเลขอยากได้โชคได้ลาภมึงก็เฮ็ดแบบนี้แบบนี้ตัวเพิ่นว่า ในความฝันหั่นน่ะ ก็เลยว่าเอ้า สิเฮ็ดแบบใดสิถูกก็ว่าสิก็เฮ็ดแบบนี้ล่ะแบบนี้ล่ะเพิ่นได้บอกหลายอย่างหั้นจื่อบ่ได้นะเพิ่นนั่งหัวหยุ่มๆอยู่ หัวนี่งอกเด้สองเฒ่าผมขาวแล้วก็สูทนี่ก็ ใส่แบบคล้ายๆคนโบราณน่ะนะก็บ่เคยเห็นจะๆจั่งซี้แต่ว่าฝันคือบ่ฝันคือจั่งอีหลี ก็เลยเข้าทั้งบนทั้งล่างงวดที่แล้วเนาะค่ะบาดนี้ หลังจากนั้นมาก็ ฟังมานี่มันก็หลายโต ก็เลยว่าอุ๊ยซื้อบ่เป็นดอกหลายโตว่าซั่น
อืม
เมื่อคืนนี่สดๆร้อนๆเนาะค่ะ เพิ่นอยากให้ซื้อหลาย
เออ
เพิ่นเข้าฝันบอกว่า อีน้อยมึงไปขายทอง10 บาทมึงซื้อโลดเด้อว่าซั่น เฮ้อว่าซั่นบาดกูสิขายทองซื้อ10 บาทเด้อก็เลยในความฝันจับเบิ่งสิล่ะโอ้ยลูกค้ำลูกหลาไปแล้วเนาะย่าบอกให้ขายทอง10 บาทซื้อว่าซั่นก็เลยเดี๋ยวเบิ่ง
ในฝันใช่ไหม
ฝันหั้นแหล้ว
โอ้
มันสิได้คืนบ่ล่ะย่าทอง10 บาทมันสิบ่จมไปกับอันนั่นเขาบอกว่าซั่น เพิ่นว่า ไปขายทอง10 บาทซื้อโลดเพิ่นว่า ให้มึงตัวเดียวมึงมีปัญญาซื้อบ่ว่าซั่นฝันนี่นี่ เอ้าเลยว่าอีหลีบ่ย่าว่าซั่น แต่ว่ามึงไปอันขายบักอื้อกองนั่นให้กูก่อนว่าซั่น มันเป็นตลาดเนาะแล้วก็บักเดี๋ยวไปแล้วเจ้าของมีบักอื้อแต่เหิงบ่นี่ฟักทองน่ะแหมพี่น้องฟังแต่ชื่อว่าฟักทองแน่นอนก็สิบ่ได้เงินได้ทองอยู่บ่ บ่แม่นว่าหน่วยเดียว พี่น้องกองบักเป็น10ๆตันกองบักใหญ่เพียกองท่วมหัวพี่ฟักทองน่ะ บาดนี้เอาคือกองใหญ่สิขายหมดว่าซั่น
อืม
เบิดหนึ่งผู้ชายย่างมาขอซื้อบักอื้อ ขอซื้อฟักทองแน่ว่าซั่นเจ้าสิขายโลจักบาทว่าซั่น ก็ได้เดี๋ยวเบิ่งเอาหลายบ่ว่าซั่นเอาหมดหั่นน่ะว่าซั่น สิเหมาเพิ่นว่า บ่แพงบ่แพงข้อยให้เจ้า15 บาทไปเลยที่จริงข้อยขายแพงกว่านี้เด้แต่ข้อยลดราคาให้15 บาทไปเลยเขาว่าจั่งซี้ บานพ่อเขาเหมาแล้วแล้ว ย่าเลยมากระซิบบอกว่า หันละไปซื้อเอาเพิ่นว่า ป๊าดว่าซั่นได้สะเดิดตื่นเนาะค่ะ
ครับ
สะเดิดตื่นขึ้นมาเลยว่าโอ้ยว่าซั่นฟ้าวเปิดเบิ่งแม่นทองกูเสียแล้วบ่10 บาทว่าซั่นไปเปิดเบิ่ง
อืม
โอ้ยยังยังอยู่ว่าซั่นขายทองซื้อคือเพิ่นว่าซะบ่คือความฝันซะบ่
อ๋อ
รอบนี้ อันนี้คิดว่าสิขายทองซื้อเลยเด้
ทองสิบบาท ทอง10 บาท
เอาเพิ่นบอกไปขายซื้อก็สิบ่นำมันซะบ่เฮ้อเออเสียไปจำไว้บ่เฮ้อ้
โอ
ทอง10 บาทไปจำซื้อเลขตัวเดียวเนี่ย
คือย่าสองนางนี่คือสมัยก่อนที่มาบอกเบิกทรัพย์
เอาเพิ่นพารวยเนาะ
ที่มาบอกเบิกทรัพย์1991สมัยก่อนใช่ไหม
อัน เพิ่นมาพร้อมกันกับปู่เด้เพิ่นว่าสิให้รวย
ใช่คนนี้ไหม
แต่ว่า
โอ้
เพิ่นให้เป็น ร่างทรงเพิ่นแหมให้เพิ่นได้เทียมได้จั่งซี้นะ
อืม อืม
ยามเพิ่นมาก็ให้เทียมได้ให้เชื่อให้ศรัทธาแหน่จั่งซี้นะ
ครับ
เพราะว่าเบิกทรัพย์สิบ่ค่อยให้ แนวมองบ่เห็นมาเทียมเพราะว่าย้านคนบ่เชื่อแล้วก็ย้านเขาว่าบ้าแล้วก็ เจ้าของก็บ่เชื่อปานใดหั้นนะลางเทื่อน่ะ
ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะ
เอ๊ะเป็นอิหยังน้อซั้นมันเป็นอาการแปลกๆเนาะลางเทื่อก็อยากไห้อยากหัวอยากร้องเนาะ
จ้า
ก็เลยว่า อุ้ยเขาสิว่ากูเป็นบ้าซะน้อว่าซั้น ก็เลย บ่ปานใดสมัยแต่กี้น่ะ ก็แปลกๆ แต่ว่าก็บ่ปานใดหั้นนะ ก็เลยว่าอย่ามาดูเด้อเพิ่นได้พาหางพามีพาร่ำพารวยกับปู่ปู่เพิ่นมาซอยเนาะ
อ
ก็เลยได้
ืม
อ่านเบิกทรัพย์เป็นเส้นดอก เป็นต่างๆแต่เด็กน้อย
อืม
บ่คือหมู่แหมเว้าไปคนก็บ่เชื่อก็เลยบ่ค่อยเว้าคนฟังนะ
เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ
เป็นเห็นผีแต่น้อยๆพู้นน่ะ คันมีนี่คันแข็งนี่ กลางเว็นก็สร้าง กลางคืนก็สร้างกลางเว็นก็สร้าง สิเป็นตอนเที่ยงตอนบ่ายก็สร้างแดดร้อนบ่ร้อนก็สร้าง ถ้ามองนั่นน่ะเพิ่นอยู่อีหลีแข็งอีหลี เห็นยืนเทอเด้อว่าแม่นคนพู้นแหล้วถามเพิ่นใดก็บ่ปากพู้นแหล้ว เขาก็บ่เชื่อเนาะอันนี้ก็ FC บ่เชื่อก็บ่เป็นหยังเนาะใช้วิจารณญาณในการรับชมถือว่าเว้านิทานเนาะ
อืม
ยืนก้มหน้าถามเพิ่นใดก็บ่ปากจนได้ย่างออกไปถามผัวนะแม่นผู้ใดเข้าไปหาข่อยผู้หญิงหั้นน่ะเว้าคือบ่ปากบ่เว้าก้มหน้าอยู่ใส่ชุดแบบนี้สีนี้กางเกงแบบนี้ ว้ายนั่งเฝ้าหน้าบ้านบ่มีไผเข้าไปนะเพิ่นว่า เลยหลบเข้าไปเบิ่งใหม่นี่เด้ว่าซั่นเข้าไปแล้วบ่เห็นเนาะมื้อนั้นน่ะ
ครับผม
ยืนเทอเลออยู่แหมบ่ปาก ตั้งแต่เป็นเด็กน้อยก็เห็นคนย่างผ่านหน้าบ้านไปปิดรั้วบ้าน หมาก็เห่ากัดซ้ายกัดขวามันบ่ได้เห่าดอกมันหอน
จ้า
บัดพอย่างเข้า ไฟเนาะมันสิมีไฟข้างทางมันย่างฮอดหม้องไฟน่ะหายวับใส่หน้าโตแข็งทีดีเลยว่าผีหลอกว่าซั่นแหล้วแล่นว่าซั่นแต่น้อยๆน่ะ
อื ม ครับ
แต่อยู่ป.1 ป.2 หั้นน่ะ ก็เลยว่าเป็นสีแปลกๆแล้วก็ มักมีแบบภูมิเจ้าที่มาเข้าฝัน ไปอยู่หม่องใดมีภูมิจั่งซี้สิเป็นภูมิผีเปรตผีปอบผีแม่หม้ายหรือว่าภูมิเทวดา หรือว่าสินางไม้หรือว่าสิหยังก็ช่างว่าแต่ได้ไปจอดนอนนิดนึงเท่านั้นแหละ เพิ่นสิย่างมาบอกโลดนะ สุดนั้นไปเอาของไปรับอยู่ข้างทางเนาะ รับไปเสียบเดียวบ่ทันพอ10 นาที อัน ผีฟ้าบ่เพิ่นว่าเพิ่นเป็นผีฟ้าเพิ่นว่าเพิ่นย่างอันนี้ฝันเดะนี่ ไปหนีอย่ามาจอดแถวนี้มันเกะกะหน้าบ้านกูเพิ่นว่ามึงเดินไปจอดหม้องนอนหม้องพุ่นเด้อว่าซั่นหม้องนี้หน้าเรือนกูไปหนีหนีเพิ่นว่า
ค่ะ
ย้านเหงื่อแตกเหงื่อแตนได้สะเดิดลุกขึ้นมา
อืม
ปลุก แฟนนี่ว่าให้เลื่อนรถหนีเพิ่นบ่ให้นอนว่าซั่น
ครับ
ปานนั้นพุ่นเด้ บาดนี้แจ้งมาจั่งค่อยเห็นศาลสินะ ตอนนอนนั้นบ่เห็นนะ หลายหม้องหลายบ่อนไปน่ะนะก็เลยว่าเป็นเส้นแปลกๆบ่บาดรอบมานั่งเฝ้าข้างที่นอน
อืม
หัวยุหัวยุ่มเพิ่นว่าอันนี้เฮ็ดจั่งซี้ตัวมันจั่งสิถูกเลขถูกเบอร์เพิ่นว่าจั่งซี้เนาะแต่หั้นจื่อบ่ได้ว่าเฮ็ดแบบใดแหน่ในความฝันน่ะมานั่งหัวยุ่มๆนะ
ครับ เอาวันนี้มีชุด ขวัญใจผู้เฒ่าด้วยใช่ไหมครับ
เอ้าหมอคือบ้านนี่จมจักสิซื้อตัวใดเลขว่าซั่นเอาไปมาสิบ่ซื้อคือเก่าหั่นล่ะเลยว่า เพิ่นได้ฟันธงให้เมื่อคืน
อืม
หางเดียว
เอาดู ขอดูหน่อยครับ
15ขวัญใจผู้เฒ่าเด้อค่ะผู้ใด
เบิกครับ
บ่มีเงินซื้อเนาะค่ะอาจอยากลองเสี่ยงโชคหรือว่าอยากลองพิจารณาก็ฟันธง15ตัวเดียว บนล่าง5115นะคะ
ตัวเดียวเนี่ยครับ
แม่นถ้าผู้ใดว่าเลขเบิกทรัพย์เคยขึ้นเคยลงกะ16กับ50ถ้าลงก็เป็น50ถ้าขึ้นก็เป็น16ค่ะสิกลับหัวก็เป็น19ตัวเฮาเคยร่ำเคยรวยกันเนาะ เท่านี้ล่ะแต่ว่าคันบ่ มีงบ ผู้เฒ่าบ่มีเงินซื้อเนาะค่ะแม่อยากซื้อใบเดียวเด้ลอตเตอรี่น่ะนะว่าซั่นฟันธงไป15เด้ค่ะคุณแม่คุณพ่อคุณแม่ก็อยาก ลองเสี่ยงโชคกับเบิกทรัพย์ก็ลองเบิ่งเนาะจ้าเนาะ
ครับผม
ก็ใช้วิจารณญาณมักจังเอาเด้อค่ะเด้ออันนี้เว้าสู่ฟัง ฝันดีก็เลยเว้าเป็นความฝันเด้อค่ะขายทอง10 บาทซื้อก้อนงวดนี่ เบิกทรัพย์ก็ได้อันนี้ซื้อขายส่วนโตเด้อย่ามาขายนำเด้ FC ขันมาก
ก็คือในความฝันนะครับย่าบอกให้ขาย
ขายทอง10 บาทโลดเพิ่นว่า
ทอง 10 บาทซื้อ ไม่ใช่เพื่อนจะมาบอก10บอกเบิกทรัพย์
โอ้ยพิจารณาเอาแล้วว่าให้15 กับ15ไปโลดนั่นแหล้วแฮงคนซื้อดิ
เออ เนาะ เอา
ก็บ่แน่ไปอันเพื่อนบ้านก่อนก็ได้เนาะค่ะสำหรับผู้ชอบเพื่อนบ้านออกดีดีเพื่อนบ้านนั้นแต่ว่าสิออกอยู่ในที่ปล่อยไปนี่ล่ะค่ะ
ครับขอขอบคุณเบิกทรัพย์เนาะ
ให้ร่ำให้รวยสู่คนเด้อค่ะเด้อผู้ใดเห็นคลิปนี้ ให้ถืกเลขสู่คน
ครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณเบิกทรัพย์นะครับ ขอบคุณสำ
ค่ะ นี่ก็เป็นแนวทางนะคะ แนวทางของเบิกทรัพย์พารวยนะคะ เบิกทรัพย์นาคีเนาะ เพิ่นก็มาให้แนวทางขวัญใจผู้เฒ่าว่าซั่นเพิ่นว่า ก็ให้พี่น้องใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเด้อค่ะพี่น้องค่ะ มักกะจั่งตามเนาะพี่น้องเนาะ บ่มักกะผ่านนะคะ ถือว่าเบิ่งเพื่อความบันเทิงก็ได้นะคะ ค่ะ แต่ว่า เพิ่นก็เลขขวัญใจผู้เฒ่าเนาะ เพิ่นเขาก็เข้ามาหลายงวดแล้วนะคะ พี่น้อง งวดนี้ก็ลองตามเบิ่งนะคะ ค่ะ ค่ะ แล้วก็ช่องจริงของจันจิราพารวยนะคะ บ่ขายหวยนะคะ บ่ปักเว็บพนันนะคะ ค่ะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องจันจิรานำเด้อจ้าเด้อ ค่ะ ขอบคุณหลายๆ จ้า ที่รับชมรับฟัง